Three, two, one.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องระบบเลขโรมันกันนะคะ ระบบของตัวเลขโรมันนะคะจะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือมี I V X L C D แล้วก็ M นะคะ ซึ่งตัวเลขโรมันนี้นะคะก็จะมีค่าเหมือนกับตัวเลขอาราบิก วันนี้มีเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ เป็น meaning code นะคะอ่ะ เป็น I ชวน V ไปดูมด X ยก L C D ที่บ้าน M เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราท่องนะคะ เราก็จะได้สัญลักษณ์ครบเลย 7 ตัว I V X L C D M นะคะ ตรงนี้เมื่อได้สัญลักษณ์แล้ว 7 ตัวปุ๊บ อ่ะ เรามาดูค่ากันหลักการจำค่าง่ายๆก็คือ I เป็น 1 ใช่ไหมคะ V เป็น 5 X เนี่ยเป็น 10 L เป็น 50 ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เราจะพบความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลข ไม่ทราบเจอไหมคะ ความสัมพันธ์ของตัวเลขก็คืออะไรเอ่ย ก็มีเลข 1 ไปเป็น 5 10 ไปเป็น 50 เพราะฉะนั้นตัวต่อไปเดาได้ไม่ยากเลยค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ 100 เป็น 500 เป็น 1,000 นะคะ นี่คือหลักการจำง่ายๆ ต่อไปเป็นเรื่องของหลักการเขียนเลขโรมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขโรมันเนี่ยเขาเขียนกันยังไง มีหลักการอย่างไรบ้างนะคะ หลักการในการเขียนเลขโรมันนะคะ มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง ก็คือเป็นหลักการเพิ่มแล้วก็หลักการลดนะคะอ่ะ เราไปเริ่มที่หลักการเพิ่มก่อนเลยนะคะ หลักการเพิ่มก็คือเวลาการเขียนตัวเลขเนี่ย เราจะเขียนเลขเรียงติดกันนะคะลำดับเรียงค่านะคะ จากมากไปหาน้อยนะคะ จากมากไปหาน้อย ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น เราจะเขียน 8 เราจะเขียนเลข 8 ใช่ไหมคะ การเขียนเลข 8 เนี่ย เราก็จะต้องเริ่มด้วยเลข 5 แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกครั้งละ 1 นะคะ 3 ครั้งนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า 5 เนี่ยคือ v แล้ว 1 เนี่ยแทนด้วย i เพราะฉะนั้นการที่จะเขียน 8 เราจะต้องเขียนเริ่มจากค่าที่มากกว่านะคะ นั่นก็คือเริ่มด้วยตัว v นั่นเอง แล้วก็ต่อด้วย i อีก 3 ตัวนะคะ แบบนี้เป็นหลักการเพิ่มนะคะ ก็จะเขียนได้ว่าเป็น 8 นะคะ ตัวอย่างต่อไป เป็น602 602แน่นอนว่า602เนี่ย เรามาเขียนก็คือเราก็จะเขียนได้ว่า600เนี่ยมันก็จะมาจาก500บวกกับ100แล้วก็บวกอีก2ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น500เรามีอยู่แล้ว500ก็คือตัว D นะคะ100ก็คือตัว C นะคะแล้วก็อีก2ก็คือ I 2ตัวนั่นเองสรุปก็คือ602เขียนแทนได้ด้วย D C I I นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเป็น 2,150 2,150 นะคะก็ 2,000 เรารู้อยู่แล้ว 2,000 นะคะก็ เป็น M 2 ตัวถูกปะคะแล้วก็100 100ก็คือตัว C แล้วก็50ก็คือตัว L นั่นเองเพราะฉะนั้น 2,150 เขียนเป็นเลขโรมันได้ว่า MMCL นะคะ นี่คือหลักการเพิ่มนะคะแต่ว่า สัญลักษณ์แต่ละตัวที่เราเขียนลงไปเนี่ยห้ามเขียนติดกันเกิน3ตัวนะคะนั่นก็คือเราจะเขียนติดกันได้เพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะคะอย่างเช่น8เมื่อกี้เนี้ย8เมื่อกี้นี้นะคะเรารู้ว่าเราจะเขียน8ยังไงถูกไหมคะก็จะเป็น5บวก1บวก1บวก1แต่ถ้าเราอยากจะเขียน9ถ้าเราอยากจะเขียน9หลายคนคิดเลยเอ้ยไม่ยากเอา5บวก1อีก4ตัวใช่ไหมคะเป็น V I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  4ตัวนะคะแบบนี้ห้ามค่ะไม่ได้ผิดนะคะ ผิดตรงนี้การเขียน9แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะอย่างเช่นเราจะเขียน90 90ปกติแล้ว ถ้าเราคิดแล้วก็จะเป็นเอา50นะคะบวกเพิ่มอีก40ซึ่งก็เป็น10บวกกัน4ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน L X X X แล้วก็ X อีกตัวหนึ่งนะคะรวมทั้งหมด4ตัวนะคะแบบนี้ไม่ได้นะคะผิด อ่ะทีนี้เมื่อผิดเขียนยังไงเขียนยังไงใช้หลักการลดค่ะเราไปดูหลักการลดกันนะคะ หลักการลดนะคะมีหลักการอยู่ว่า ตัวเลขที่จะใช้เป็นตัวลบนะคะมีได้เพียง3ตัวเท่านั้นก็คือตัว I ตัว X ตัว C แล้วก็ตัว แค่ C นั่นแหละค่ะ <laughs> มี3ตัว นะคะหลักการลบด้วย I นะคะหลักการลบด้วย I เรามาดูกันนะคะมันจะมีหลักการง่ายๆก็คือเวลาเราท่องเมื่อกี้นี้ที่สอนให้ท่องไปนะคะ I ชวน V ไปดูมด X ถูกไหมคะเราจะเขียนไล่ออกมานะคะมี I V แล้วก็ X นั่นหมายความว่า ตัวที่จะใช้ I เป็นตัวลบได้เนี่ยจะมีแค่2ตัวนั่นเองก็คือตัว V กับตัว X นะคะและหลักการลบเนี่ยจะต้องเขียนตัวที่จะถูกหักลบออกเนี่ยเอาไว้ข้างหน้า ซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เป็นหลักการบวกถูกปะถ้าหลักการบวกเนี่ยเราจะเอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ด้านหน้า แล้วต่อด้วยตัวเลขที่มีค่าน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นหลักการลบ ให้เอาตัวเลขที่มีค่าน้อยไว้ข้างหน้า แล้วก็เขียนตามด้วยตัวเลขที่มีค่ามากนะคะ อย่างเช่นเราจะเขียน 4 4 ใช่ไหม 4 เราเขียน i ติดกัน 4 ตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็นว่า 5 ลบออกไป 1 นะคะ จะได้ 4 เพราะฉะนั้น 5 ก็คือตัว v v จะลบออกไป 1 ก็คือต้องเขียน i แต่ว่าจะต้องเขียนด้านหน้านะคะ ก็จะกลายเป็น iv จะมีค่าเท่ากับ 4 แต่ถ้าไม่เขียน iv ไม่อยากเขียน iv เขียน vi vi จะมีค่าเป็น 6 ทันทีนะคะ ต่างกันนะคะ อ่ะ อีกอันนึงนะคะ อย่างเช่นเราจะเขียนเลข 9 เลข 9 ถ้าปกติ เราก็จะเขียนอะไร5บวก4ถูกปะคะ5บวก4แต่ว่า4นี่คือ i ติดกัน 4 ตัว เพราะฉะนั้นห้าม เมื่อห้ามเราก็ต้องคิดใหม่ว่ามันก็จะต้องเป็น 10 ลบออกไป 1 ถูกไหมคะ 10 ลบออกไป 1 นั่นหมายความว่าเราจะต้องเขียนตัว i ไว้ด้านหน้าตัว x นั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็น i x มีค่าเท่ากับ 9 แต่ถ้าเขียน x i จะกลายเป็นค่าเท่าไหร่คะ 11 นะคะ นี่คือหลักการลดตัวที่ 1 ก็คือตัว i นะคะ ต่อไปดูตัวที่ 2 นะคะ หลักการลดด้วยตัว x นะคะ ด้วยตัว x หลักการเหมือนเดิม นั่งไล่ I ชวน V ไปดูมด x ยก LCD ที่บ้าน M นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสไปที่ตัว x เลย เมื่อเห็นตัว x มันจะมีสัญลักษณ์อีก 2 ตัวต่อจากตัว x ถูกไหมคะ ก็คือตัว L กับตัว C นั่นหมายความว่า x จะอยู่หน้าสัญลักษณ์ได้เพียง 2 ตัวเท่านั้นก็คือตัว L กับตัว C ใครเขียน XD ผิดนะคะ ผิดนะคะ ไม่มีนะคะ อย่างเช่นเราจะเขียน 40 ใช่ไหม40 ก็จะเป็นอะไรคะ 50 ลบออกไป 10 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไร x แล้วก็ L 90 90 90 ก็คือ 100 ลบออกไป 10 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น x C นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัว C หลักการลบด้วย c หลักการลบด้วย c นะคะ เหมือนเดิม ท่องเหมือนเดิมทีนี้เราก็มาดูโฟกัสไปที่ตัว c หลังตัว c จะมีสัญลักษณ์อีก2ตัวก็คือตัว d กับตัว m นั่นหมายความว่า c จะอยู่หน้าสัญลักษณ์ได้เพียง2ตัวก็คือ d กับ m เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นเลข 900 อย่างเช่น 900 นะคะ 400 400 ก็จะเป็นอะไรคะ 500 ลบออกไป 100 ก็จะเป็น C D นะคะ แต่ถ้าเขียน DC เป็นเท่าไหร่ DC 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 เป็น 600 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสลับที่ปุ๊บ ค่าเปลี่ยนทันทีนะคะ ต่อไปมีคนสงสัยนะคะว่าตัว M เนี่ยสูงสุดแค่ 1,000 เองอะถ้าสมมุติว่าอยากเขียนสัก 200,000 300,000 590,000 จะเขียนยังไง จะเขียนยังไงนะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ เพื่อให้ค่ามันเพิ่ม นั่นก็คือตัวบาร์นั่นเอง บาร์นะคะ บาร์ก็คือขีดขีดด้านบนนั่นเองนะคะ ถ้าสัญลักษณ์ตัวใดที่มีบาร์อยู่ด้านบนนะคะ จะมีค่าเพิ่มขึ้นเป็นอีก1,000เท่าเลยนะคะ อย่างเช่น v bar v bar เดิมเนี่ย v เป็นมีค่าเป็น 5 ถูกปะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เติมบาร์เข้าไปข้างบนกลายเป็นอะไร 5,000 ทันทีตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบหลักเกณฑ์การเขียนเลขโรมันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหลักการเพิ่มแล้วก็หลักการลดนะคะ ทีนี้เรามาลองวิชากันเลยดีกว่านะคะ เริ่มด้วยการเปลี่ยนเลขอาราบิกให้เป็นเลขโรมันนะคะ ข้อที่1 14 14 14 เห็นเลข4แล้วใจวิววิว <laughs> เห็นเลข4แล้ว เป็นยังไงคะ เลข4เลข4ห้ามเขียนถูกปะห้ามเขียน ห้ามเขียนจากอะไร ห้ามเขียนจากหลักการเพิ่ม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการลดนั่นเอง 14 ก็คือ 10 บวกกับ 5 ลบออกไป 1 นั่นเองนะคะ 10 ก็คือ x 5 ลบ 1 ก็คือ i v สรุป 14 ก็คือ x i v โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่2 316 316 ก็คือ 300 บวกอีก 10 แล้วก็บวกอีก 6 นั่นเอง 300 100 คือตัวอะไร 100 คือตัว C ถูกไหมคะ ตัว C เพราะฉะนั้น 300 คือ C C C แล้วก็ 10 ก็คือ x 6 ก็คือ V I สรุป 316 คือ C C C X V I นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 2463มีเลขอะไร มีเลข 4 ใช่ไหมคะ มีเลข 4 เพราะฉะนั้นมีหลักการลดแน่นอน 2,000 2,000 นะคะ บวกกับ 400 400 ก็มาจาก 500 ลบออกไป 100 นะคะ แล้วก็ 63 ปกตินะคะ เป็น 60 บวก 3 สรุป 2,000 คือ m บวก m ก็คือ mm นั่นเองนะคะ แล้วก็ 400 400 ก็ต้องเป็นอะไรคะ 500 ลบออกไป 100 100 คือตัว C แล้วก็ตัว D นั่นเองนะคะ แล้วก็ 60 ก็คือตัว L นะคะ แล้วก็ x เป็น 10 LX ก็คือ 60 แล้วก็ I I I 3 ตัวนะคะ สรุป 2463 ก็คือ M M C D L X I I I นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อ 4 บ้าง ข้อ 4 เลขเริ่มเยอะ ตาเริ่มลายนะคะ ข้อ 4 เป็นเท่าไหร่ 98,705 90,000 90,000 ชักงงๆ 90,000 เขียนยังไง 90,000 ก็เขียนได้ว่า x c bar นะคะ v bar m m m ตัวนี้คือ 8,000 ถูกปะคะ 700 700 คือ 500 บวกอีก 200 เพราะฉะนั้น 500 คือ d แล้วก็ 200 ก็คือ c c 700 ก็คือ d c c และ 5 ก็คือตัว v นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 โอ้ข้อที่ 5 ตาลายหนักเลย 2 ล้านกว่านะคะ 2,873,651 จะยาวไปไหนเนี่ย อ่ะ 2 ล้าน 2 ล้านคิดง่ายๆ มันก็คือ 2,000 คูณด้วย 1,000 ถูกปะคะ 2,000 ก็คืออะไร m 2 ตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 2 ล้านก็คือ mm bar นั่นเองนะคะ ใส่บาร์ทั้ง 2 ตัว 800,000 800,000 ก็คือ 800 คูณไปอีก 1,000 ถูกไหมคะ 800 ก็คือ 500 บวกอีก 300 ถูกไหมคือตัว d 300 ก็คือ c c c ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากได้ 80,000 ใช่ไหม ก็เป็น d c c c แล้วก็ใส่บาร์ให้มันซะนะคะ ต่อไป 70,000 70,000 ก็คือ 70 คูณด้วย 1,000 ถูกไหมคะ 70 ก็คือตัว L แล้วก็ XX เพราะว่า L คือ 50 XX นี่ก็คืออีก 20 ถูกป่ะคะ เป็น 70 เมื่อใส่บาร์เข้าไปให้มันก็จะกลายเป็น 70,000 แล้วนะคะ ส่วนอีก 3,000 3,000 ก็คือ M ติดกัน 3 ตัวนั่นเองนะคะ 600 ก็ DC 50 ก็ L และ 1 คือ I นั่นเอง สรุป 2,873,651 คือ M M D C C C L X X ทั้งหมดนี้บาร์หมดเลยนะคะ แล้วต่อด้วย M M M D C L I นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเปลี่ยนเลขโรมันนะคะ ให้เป็นเลขฮินดูอาราบิกบ้างนะคะ ไม่ยากไม่ยาก ข้อ 1 หลักการแรกที่อยากให้ดูก็คือ ให้ไล่เลย I ชวน V ไปดูมด x ยก LCD ที่บ้าน M นะคะ ถ้าไล่ไปแล้วปรากฏว่าตัวไหนที่มันเรียงติดกันอยู่นะคะ ก็คือไล่จากน้อยไปหามากแสดงว่ามันมีหลักการลบนั่นเองนะคะ ก็คืออย่างเช่นตัวแรก I ชวน V ไปดูมด x ยก LCD เห็นไหมคะ CD CD นะคะ CD แสดงว่าเป็นหลักการอะไรคะ หลักการลดแล้วนะคะ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่ง IV นะคะ IV ตัวน้อยอยู่ก่อนตัวมาก เพราะฉะนั้นเป็นหลักการลบนะคะ M 1000 CD C เป็นเท่าไหร่คะ C เป็น 100 D เป็น 500 เพราะฉะนั้น CD คือ 400 X ติดกัน 3 ตัวคือ 30 นะคะ I คือ 1 และต่อด้วย V เป็นเลข 5 อยู่ด้านหน้าเป็นการลบ เพราะฉะนั้นเป็นเลข 4 สรุปแล้ว ตรงนี้คือ 1,434 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 มี v bar นะคะ v bar มาด้วย v bar อย่างแรกดูก่อนเลย ว่ามีตัวอะไรที่มีค่าน้อยแล้วอยู่ก่อนตัวที่มีค่ามาก เห็นหรือยัง ก็จะมีอะไรคะ xc ถูกไหมคะ xc แล้วก็ ix นะคะ v bar v คือ 5 เพราะฉะนั้นใส่บาร์กลายเป็น 5,000 นะคะ แล้ว m อีก 1,000 รวมกันเป็น 6,000 นะคะ 6,000 d 500 x คือ 10 c 100 10 ก่อน 100 เพราะฉะนั้นได้เลข 90 นะคะ i 1 x 10 1 อยู่ก่อน 10 เป็นเลข 9 สรุปข้อนี้ได้ 6,599 นั่นเอง